ครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะมาแถลงข่าวเกี่ยวกับผลของการประชุมของคณะกรรมาธิการซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปในช่วงประมาณเที่ยงของวันนี้นะครับซึ่งประเด็นในวันนี้นะครับจะเป็นประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับการทำโครงการ EHIA นะครับหรือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการท่าเรือน้ำลึก ใน ของโครงการใหญ่ก็คือโครงการ Land Bridge นะครับซึ่งเป็นท่าเรือของทั้งสองฝั่งเลย ครับนั่นคือฝั่งอ่าวไทยจะเป็น ที่จังหวัดชุมพรและทางฝั่งอันดามันจะเป็นที่จังหวัดระนองนะครับซึ่งประเด็นในวันนี้นะครับเรามีประเด็นที่สรุปได้จากที่ประชุม อยู่ประมาณ สองสาม ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านสสธิติกันนะครับซึ่งท่านเป็นสสภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะให้ท่านได้นำเสนอประเด็นที่เราพบจากการประชุมวันนี้ขอเชิญท่านสสธิติกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมธิติกันธิติวุฒิกุลครับผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสามพรรคประชาชนในฐานะโฆษก กรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็เช้าวันนี้นะครับเราได้มีการประชุมเพื่อพิจารณานะครับถึงผลกระทบของการทำแลนด์บริดจ์นะครับระหว่างจังหวัดระนองและชุมพรนะครับข้อมูลจากภาคประชาชนนะครับที่มาสะท้อนในที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ยก็มีเรื่องหลายเรื่องนะครับที่น่ากังวลนะครับไม่ว่าจะเป็น แนวที่ก่อสร้างนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องชาวประมงในพื้นที่นะครับที่มีการติดตั้ง จี พี เอส แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของเรือประมงนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ดำเนินการหาปลาตรงไหนบ้างนะครับปรากฏว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันกับที่กำลังจะสร้างท่าเรือน้ำลึกตรง ที่จังหวัดระนองนะครับประเด็นที่สองนะครับก็คือหากมีการก่อสร้างสำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เนี่ย การกระทบจากสึนามิเนี่ย จะมีผลไหมเพราะว่าเนื่องจากที่จะก่อสร้างนะครับตรงกับแนวรอยเลื่อนระนองนะครับซึ่งส่งผลกระทบมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดแผ่นดินไหวได้นะครับประเด็นที่สามนะครับก็คือข้อมูล การทำเวทีประชาพิจารณ์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ได้ที่ได้รับผลกระทบและแนวทางการเยียวยาที่ชัดเจนที่ละเอียดนะครับแล้วก็ทางบริษัทที่ปรึกษาเองก็ยอมรับใน ที่ประชุมกรรมาธิการด้วยซ้ำนะครับว่าข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ใดๆเลยนะครับมีแต่ เหมือนกับข้อมูลพื้นฐานทั่วไปแต่พอถามแบบเจาะลึกเนี่ยไม่สามารถตอบประเด็นใดๆได้นะครับก็ซึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้จะมีเวทีสุดท้ายแล้วทางคณะกรรมาธิการเองเราก็มีความกังวลครับว่าถ้าดึงดันทำรายงานนี้ต่อไปเนี่ยสุดท้ายโครงการมันก็จะมีปัญหาอยู่ดีซึ่งส่งผลกระทบต่อ นโยบายของรัฐบาลอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยทางกรรมาธิการเราก็มีข้อเสนอนะครับว่าให้ทางสนขนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางบริษัทที่ปรึกษาเนี่ย เร่งไปทำผลการศึกษาใหม่นะครับเน้นแบบละเอียดให้มีความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยแล้วก็มีผลกระทบว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาในการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างนะครับและมีอีกหลายๆประเด็นนะครับที่ที่ทางบริษัทที่ปรึกษาตอบไม่ได้ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ชีวมณฑลนะครับที่ทางประธานเองก็ได้ตั้งคำถามขึ้นมาเพราะว่ายังเป็นพื้นที่สมบูรณ์ของป่าโกงกางมากนะครับบริเวณนั้นก็ไม่มีข้อมูลใดๆจากการทำการศึกษาที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆนะครับ
จาก ข้อสรุปนะครับที่เราได้อย่างที่ท่านสสธิติกันได้นำสรุปไปเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวทางคณะกรรมาธิการนะครับเราจะนำข้อสรุป ทั้งหมดนะครับส่งให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ ท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งตรงนี้นะฮะให้เขากลับไปทบทวนพิจารณา เรื่องของความครบถ้วนสมบูรณ์ของตัวรายงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันเราก็จะทำหนังสือนะครับแจ้งไปให้กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการพิจารณาตัว รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมตัวนี้นะครับให้เขา ได้ได้รับทราบ ว่าผลจากการประชุม ผลจากการตรวจสอบของคณะกรรมาธิการเนี่ยเราพบข้อบกพร่องตรงตรงจุดไหนบ้างนะครับ